ครับและเกมการแข่งขันระหว่าง JAK จันทร์อังคารกับทาง XD หรือ Excluding กำลังจะเริ่มใน 30 วินาทีตอนนี้ครับน้องว่าว
ครับผม เอ้าทวนสกอร์อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน
ขอไป
ครับ
ถ้าวันนี้
ฉี่แป๊บนะครับคนดูครับ
จันทร์อังคารชนะครับ
กำลังจะเริ่มแล้วแป๊บเดียว
เขาจะได้ไปทั้งหมด 3 แต้มเป็นทั้งหมด 12 แต้มคือมาเลยหลัก 10 ก่อนใครเขานะครับผมแต่ถ้าวันนี้ทางด้านของ X Pudding นะได้ไป 3 แต้ม เขาจะเริ่มมีสกอร์เป็น 3 แต้มแรกเลยนะครับผม
ครับ
อ้าวสายเดียวกันนะวันนี้มาปะทะกันครับ มันต้องมีผู้รอดชีวิตนะแล้วต้องมีผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในค่ำคืนนี้ครับ แล้วเริ่มเกมมา10 นาที นับถอยหลัง
พี่เบนเอามา
สีดำครับ JK สีขาว XD ครับผมมา
ยืมก่อนก็ได้นะ เอามาผมเอามายืมก่อน
เปิดไฟมาครับผู้ชมครับยังไง
มาคุณผู้ชมฮะแล้วเปิดไฟมาได้ไหมคุณผู้ชมฮะยังไงฮะตอนนี้ครับเวสครับภาพกับที่เวสครับเวสยังคงหา position ในการเล่นเดี๋ยวโดนสนับต่อยตัดไปก่อน
ผมเหลือหก
และเวสแก้ออกมาแล้วกลายเป็นทาง
ผมเอา 15
Excluding ขึ้นนำแล้ว3-1ครับ JK น้องหวออาจจะไม่ทำได้ดีเท่าที่ควรผู้ชมฮะและต้องมีการ
เอาดี เฮ้ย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 
reset แล้วครับแล้ว JK ลงไม้ตรงนั้นแหละคุณผู้ชมฮะแล้วไงกลายเป็น
โอ้โหแต่โดนหายหวบเลยว่ะ
ไม่เป็นไรผมพี่เก็บไว้เลย
5-3 JK ขึ้นนำอีกครั้งคุณผู้ชมฮะ
แต่หายห
ไม่
และตัว
วบว่ะ
ไม่ไม่ไม่เอา
ผู้เล่นทางฝั่ง JK เหมือนจะ reset เข้ามาแล้วมีเป็นทาง
XD หายหวบเลย
ไว้กันก่อนก็ได้ค่อย
17 ผู้เล่นครับ
XD หายหวบ
คุยกัน
เวสตรงนี้ครับหา position ในการ
เลย
มันจะได้ไม่ต้องวนไปเบลล่าง
ตีอยู่ครับตรงนี้แล้วโซโซซัสโซเซแล้วหัวเปิดอย่างนี้ไม่ตายก็มาร์คซิมเพิลนะและมีสนับมาช่วยตัดจากทางฝั่งจากกู้ผู้ชมและนิโมเมชั่นสวยงามจากทางฝั่งของลีโอครับผม
XD หายไวว่ะ
โอ้โหนี่แหละครับผู้ชม
เขียวอ่ะ
ไม่เรา
ครับอันนี้เขาเรียกว่าม้าวิ่งฮะม้าวิ่งม้าเร็วนะฮะเล่นไป
วนเนี่ยวนกลับไปรอบสุดท้ายแล้วก็ต้องเดิน
ไข้มัน
เล่นมายังไม่ถึง 1 นาทีเอ็กซ์พุดดิ้ง
ไปดู
ครับ
เหลือเพียง3คนสุดท้ายแต่จันทร์อังคารครับยืนไปทั้งหมด16ชีวิตครับโอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วเล่นอย่างนี้ใครจะเล่นด้วย
ไม่ตอนแรกมาดีแล้วนะ
พระเจ้า
ครับผู้ชมฮะโอ้โหจันทร์อังคารเนาะ
ถูกต้อง
top form จริงผู้ชมฮะเล่นกันอย่างนี้แล้วมาโคครับวันนี้โอ้โหแล้วมายกมาเซโซเซแล้วนี่โมเมชั่นสวยงามจากฝั่งของมาโครทันทีครับทิกใหม่2ทีเสร็จเพื่อน
โอ้โห
โอ้โห
มายกตีเซมาต้องบอกกาดจังหวะไม่ถูกแล้วเลี้ยงมาเลี้ยงลงเลี้ยงลำมาและชัยชนะในเกมแรกนะครับผมหรือราวแรกตัวเป็นฝั่งของเจม
ใช่โอเค
เอเค
โอ้วันนี้
โอ้ไม่หันได้ภาคเลยต้องบอกว่าภาค
ครับ
ไวมากเลยครับ
ลมเดียวว่าว มด
ลมเดียวหายเลยฮะ
ลมเดียวมดแล้วเมื่อกี้น้องว่าวลมหนึ่งพี่โกลมหนึ่งมด
ครับ
มด
โอ้โห
ถ้าศัพท์ภาษาบ้านผมนี่เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมฮะ
อ่ะ เรียกว่าอะไรครับ
ตดมาตั้นหายเหม็นนะ
ต้นประทัดหายเหม็นนะ
ครับโอ้โหไวมากครับคนละลมเลยจริงๆครับมันคือ
โอ้คนละลมนะผู้ชมฮะเมื่อกี้ผมต้องบอกดูครับว่า XD จะแก้เกมยังไงครับผมตรงนี้ฮะโอ้ XD อาจจะอยู่ในขั้นวิกฤตนะว่าวถ้าจันทร์อังคารเล่นอยู่ใน
ถูกครับ JK มาแรงมาก
top form แบบนี้นะวันนี้อาจจะต้องเจอด่านใหญ่ของจริงคุณผู้ชมฮะเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็ หลังด้านของ XD ครับวันนี้ได้รับบทเป็นมวยรองนะครับผมก็ต้องมารอดูครับว่า XD จะ เล่นแก้เกมได้ไหมหรือจะกดดันตัวเองไปหรือเปล่านะฮะเพราะดูจากทรงตรงนี้ดูเหมือนจะยืนเป็นฝ่ายรอรับเลยยังไงอย่างนั้นเลยแล้ว
เฮ้ยยืนนิ่งจังอะ แคสปะเนี่ย ไปยัง ไปหนึ่ง
ครับผมเปิดมา first blood กันมาก่อนแล้วเป็นระดับของ
โอ้โห
เปิดได้อีกแล้วอู้ XD เปิดได้หมดเลย
JK ครับเอา มาได้ก่อน first blood แล้วยังไงแลกต่อได้ไหมคิวฟรีคนเดียวดูไม่
อู้ XD เปิดได้หมดเลย
เฮ้ย
นะครับ แล้ว XD ครับ
เฮ้ย
12เหลือ11 แล้ว
จะ JK แล้ว double kill แล้วครับ
8-3
อุ้ย
12แล้วอุ้ย XD เปิดได้หมดเลย
และเดเอ็กยาเมาตรงนี้ครับโหพอได้ชื่อยาเมาได้บอกเลยว่ายาเมาวันนี้ไม่เมายานะคุณผู้ชมฮะ
สวยนะ ชุบหน่อยชุบหน่อย
ครับ
และเดเอ็กยาเมาตรงนี้ต้องบอกว่ามาไล่ kill อย่างต่อเนื่องจากทางฝั่งของปืนครับตรงนี้
ชุบหน่อย JK JK ชุบหน่อย
และเดเอ็กครับมาดักยกตรงนี้ ปาดมานี้ตายไหมฮะ
โอ้ย
อือหือ
ยังไม่ตายแล้วบูทล่างบูทหน่วงมาแล้วโซซัสโซเซมาหันมาตีแถบตรงนี้ตายไหมครับปืนยังไม่ตายแล้วปาดข้างมาก่อนเลยไหมกว่าพี่กรณ์มาแล้วคนที่ลุกขึ้นมาเป็นไลออนคิงคุณผู้ชมฮะและสิง
เฮ้ย อุ้ย อุ้ย โดนบล็อก โอ้โหโอ้โห
ครับ
หาและสัตว์สิงสู่แบบนี้ครับกลายเป็น2 ต่อ 1นะ 1 ต่อ
เก้าเอง
2ไหมจะ2 ต่อ 1 1 ต่อ
ไหวไหวไหว
2แล้วไงครับทางฝั่งจันทร์อังคารเหลือเพียง9ผู้เล่นเท่านั้นครับผมต้องบอกเลยว่าแมตช์แรกเนี่ยอาจจะต้องแบ่งแต้มหรือเปล่าครับคุณผู้ชมฮะถ้า
เฮ้ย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 
XD ต้องปิดให้ลงแต่ถ้าปิดไม่ลงบอกเลยดีขึ้นมา 11 แล้วว้าวโอ้โ
11 18 โหขึ้นมา 12ได้ไงวะ
โอ้โหเอา
ห
เหลือ 10 แล้ว
แล้วครับผมถึงจะมีคนเพียง10คนเท่านั้นนะฮะแต่ว่า kill feed ของ XD นี่ขยับมา 22นะครับผมจันทร์อังคารฮะ
ไม่สนครับ
kill ยังไม่ถึงหลัก 10 เลยตอนนี้ต้องเร่งทำคะแนนหน่อยแล้วครับผู้ชมครับจันทร์อังคารต้องพยายามฆ่าด้วยนะตอนนี้นะถ้าเกิดว่า
เฮ้ยขึ้น12ได้ไงวะ ปิดตัวชุบหน่อยครับเฮีย
ถูกต้องฮะ
ปล่อยไว้แบบนี้นานๆต่อไปนี่
ปิดตัวชุบหน่อยครับเฮีย
XD นี่จะก้าวเข้าไปสู่หลัก
แทงใครอะ
30แล้วนะฮะตอนนี้ฮะอ้าว
โอ้โหสวยว่ะขึ้นหมดเลยเอ้ย
ยังไงครับผู้ชม
XD มึงต้องชุบมั่งแล้ว
13-13แล้ว JK ครับดูเหมือนว่าคนจะกลับมาพัดพยายามชุบลำอยู่หรือเปล่าแล้วทีวีกลับ
โดนแซงแล้ว โอ้โหโดนสุพัฒน์
อุ้ย
มาครับผมเก็บ mega kill
และ
โอ้โหโดน
เก็บ 5ไปแล้วตีหนึ่ง
สุภาพ
ตีกันเองอีก
สุพัฒน์ mega kill ไปแล้วคุณผู้ชมมาแล้วนี้โดนเวทครับผมโอ้โหพี่ชายสุดที่รักของผมนะสุพัฒน์บอกโอ้โหตรงนี้พี่ไม่ให้ผมเล่นเลยผมกำลังจะเฉิดตรงนี้พี่คุมกำเนิดผมทำไมครับตรงนี้ฮะ
โอ้โห จีซออ่ะ
โอ้โหรีซอร์แฮปซีพียูครับเล่นอย่างต่อเนื่องตรงไฟกลางกับทางไลออนคิงครับนี้ฮะ
อุ้ย หลังหักไอ้เหี้ยเอ
และโซซัสเซเลี้ยงหลังมาก็เรียบร้อยเลยคุณผู้ชมฮะโอ้โหรีซอร์แฮปซีพียูครับตรงนี้ลงมาคอเล่นไม้จงไม้เฉดครับผม
้ย อะไรอ่ะโดน โอ้
และโดนตีมาจากทางฝั่งของทางฟ้าครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห
ปล่อยเขารีหมดเลยเว้ย ไม่ได้เอาศพออกเลย
มาแล้วครับผม JK ฮะ
ว้าวครับดูไปดูมาแล้วดูสกอร์ครับว้าวดูผู้เล่น
ถูกต้อง
เอ็กคูดิ้งครับหรือ XD ฮะ
หมดว่ะ
เฮ้ย แต่เดี๋ยวนะ <laughs> เหลือ3ชีวิตนะครับผมแต่สกอร์นี่ XD นี่ขึ้นไป34นะพี่โกยังไงเนี่ย
เอ็กดีเหลือ 3
ต้องวัดกันที่อันนี้นะครับสกอร์ก็เป็นแค่ส่วนสกอร์ครับใครที่หมดก่อนก็เป็นฝ่ายชนะครับว้าวครับตรงนี้ฮะ
ฮะ หมดก่อนชนะแพ้สิครับพี่
นะครับ คือที่ผมกำลังจะบอกเนี่ยคือต้นไฟเนี่ย XD มาดีมากนะฮะแต่สุดท้ายแล้ว
ใช่ครับ
โดน JK ชุบหมดเลยว่ะ
ครับผม โอ้โหรักแท้แพ้หมาฝรั่งครับ
ลีกับต้องบอกว่าลีกับถูกต้องครับลีกลับมาแล้วไม่สามารถชุบเพื่อนได้กลายเป็นว่าทางฝั่ง JK ทำได้ดีกว่าและในราวที่ 2 map แรกนะครับหรือว่า
ไม่ใช่ครับ
map แรกตกไปทางฝั่งของทีม
ใช่เมื่อกี้มัน 18 10แต่ว่า
J A K
มาดู MVP ครับผมของ JK ครับเป็น Devil ครับผม Love Sugar 12 ตาย 2 ครับแล้วก็ DX ยามาคิวทั้งหมด10
โอ้ยเดวิลอ่ะ
คิวเดส2นั่นเองครับผมผู้ชมครับโอ้โห อ๋อ ต้องบอกเลยแม่ภูก็ยังได้เล่นกันอยู่
ง่วง
นะครับผม
วันนี้โค้ชไฮไม่มาดูคู่นี้แข่งนะครับ
และไงครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ครับผมก็ยังคงเตรียมการกันอยู่ครับ
โค้ชไฮ โค้ช
ว่าจะ
โค้ชไฮ
กดใช้อะไรครับต้องบอกว่ากัปตันหรือว่า
ไม่มาเป็นโค้ชหน่อยเหรอวันนี้
GL ทางฝั่งของทางจันทร์คารคงจะเป็นพี่เซิร์ครับผมส่วน IGL ทางฝั่ง XD ก็น่าจะเป็นทางรีซอร์นะเปล่าครับตรงนี้ฮะเนาะ
ต้อง
โอเคครับ ก็สำหรับ Place to Watch ครับทางฝั่ง JK ก็ไม่พ้นน่าจะเป็นเวทอยู่แล้วครับผู้ชมฮะตรงนี้ครับผมมาฮะก็มารอรับชมครับว่าแมตช์สุดท้ายนี้ หรือว่าเขาเรียกในแมตช์สุดท้ายนี้นะครับผมในราวที่3ราวที่4 จะ
สั่งเลยนะประเด็น รออะไรคนนี้ต้องมีสักนิดสักหน่อย
ชัยชนะจะตกอยู่ทางฝั่งของใครมารอรับชมกันครับ
ครับผมมาครับผู้ชมครับเรามาดูกันที่เว็บกันก่อนเลยครับผมผู้ชม
มันเดินหน้ากระดานจัดเลยวะ
XD ฮะวันนี้ยังเลือกทางด้านของการ ป้องกันอยู่นะหรือว่าตั้งรับนั่นเองนะแล้วบูธเปิดมายังไงครับผมผัดไทยครับบูธเปิดมาแต่โดนแอนิเมชันสวนไปครับเลยเก็บโดนแฟนบัตรไปทางด้านของอาร์เธอร์
อุ้ย โอ้โห
อุ้ย
แล้วอาร์เธอร์เก็บ double kill ไปเวทมาก็ตีเหมือนกันข้างล่างครับเขา
ลงไม้ไปหนึ่ง โอ้ยหมดไวหมดไวรอบนี้หมดไว JK feed เยอะจัด
เรียกว่าล้างรื้อครับผมจันทร์อังคารครับคิวนำมาก่อน 5-4 7-4 แต่ว่าคนเนี่ย
JK feed เยอะอุ้ยพอกัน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 
อุ้ย
เหลือเพียงพอๆกัน
พอกันพอกันพอกันโอ้โหโดนแต่โดนปิดตัวชุบหมดเลย
11-11 คนเท่ากันแล้วครับผู้ชมครับเท่ากับว่าแบบนี้สูสีแล้วครับพี่โกอ่าว
โอ้
เฮ้ย
เรื่อง
ขึ้นไวขึ้นไว XD ขึ้นไว
แต่คนที่ยังอยู่ยังเป็นเวทนะทีครับผู้ชมฮะเราเวทหาโพซิชั่นในการลงอยู่แล้วทีแท็บมานี้ดิฟมานี้แล้วปั๊มเพนดักแล้วตีกลับมาแล้วขวาคิวผู้ชมฮะจากเวทคุณผู้ชมฮะแล้วเวทยังออนไฟต่อเนื่องตีดิฟหลบมาแล้วแข่งรับตีตรงนี้ดิฟหลบมาอีกครั้งนึงตีอาจจะสวนมาทางจีซัสแล้ว
เรียบร้อย สูสีว่ะ เฮ้ย สูสี เรียบร้อย
เอา
เรียบร้อยครับเวทโดนดับครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ฮะโอ้จากทางฝั่งของจีซัสซอยซ่าคุณผู้ชมโอ้โห
นี่ครับผมยังไงครับเมื่อทางด้านของนมสดนี่รู้แล้วว่าเวทตายไม่ได้ครับต้องรีบกลับมารีก่อนเลยโอ้โหแล้วนี่ครับจีซ่าครับผมเก็บชิโรยาชาไปยังไงเก็บได้อีกหนึ่งหรือเปล่าโอ้โหแล้วเก็บร่วงหมดเลยครับตรงนี้ฮะโอ้โห
อุ้ยชุบเลย หัว JK เขาชุบเลยนี่หว่า อ๋อพอชุบไว โดนเทรด
ไม่แน่ใจว่าโดนกันเองหรือเปล่านะเพราะว่า
ชุบชุบชุบ
kill feed ของจีซ่าไม่ขึ้นนะ
รีใหม่รีใหม่
มา
ครับ
แล้วตัดภาพมาตรงนี้ครับ JK ครับล้มไป
อุ้ยสอนสวย
อุ้ย
เพียงแค่ 3-4 คนเท่านั้นเองฮะสกอร์ตอนนี้เป็นรองอยู่พอสมควรครับสำหรับเอ็กซ์พุดดิ้งครับ
14 12 14 16
JK ตอนนี้แต้มมาแล้วครับจะ 30ไหม 30ไหมคิวจะ30 ไหม
16 12 17 12 เรียบร้อย
โอ้โดนเลี้ยงหลัง
50 ไหม
แอนิเมชัน
อย่างนี้โอ
เลี้ยงหลังก็เรีย้บร้อย
และอาเธอร์ผู้ชมมาที่เมื่อกี้ต้องบอกว่าดับทางฝั่งของทางจีซัสครับกำลังลั่นเลยผู้ชมมาโดนเลี้ยงหลังมาอย่างสวยงามจากฝั่งของอาเธอร์ JK ครับ
วิรีซอร์ไม่ได้เล่นไม้แล้ว เมื่อกี้เล่นไม้อยู่ นั่นน่ะสิครับ ผมก็มองอยู่เขาไม่อุ้มศพออกกันเลย
แน่นอนจริงๆนะครับผม
แน่นอน
หรือว่าไฟแรก
สกอร์ ก็ถือว่าได้ค่ากันทั้ง2ทีมนะครับผมเนี่ยฮะ
ครับ
37-22 ครับสุพัฒน์มายังไงตีหรือมาแบบนี้ได้ไหมแล้วเก็บได้มา1
ๆโดนหมดโอ้โหโดนสุพัฒน์หมด
kill ครับผมเก็บมา quad kill และ4คนสุดท้ายของ XD ฮะจันทร์อังคารเสียเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเอง5 คนสุดท้ายของ XD
สอนอีกโอ้โหตาย
ไอ้เชี่ยพัดนี่
นี่ฮะ
อีก
มันโหดจริงนะ
โดนสุพัฒน์เก็บไป ultra kill
และถ้าไม่มีผิดพลาดนะครับจาก
สุพัฒน์แม่งของดีจัด
ผู้เล่นจันทร์อังคาร 20 ผู้เล่นอย่างนี้ 3 แต้มวันนี้ในแมตช์ที่
ไปอีกหนึ่ง
2 ระหว่าง JK ระหว่าง
ปีนปีน
JK กับทาง XD หรือ Excluding ครับก็ไม่น่าไปผิดอะไรผิดพลาดหรือเปล่าน้องว่าวฮะ
เรียบร้อย
ครับผม
และผู้เล่นเหลือ 2 ผู้เล่นเท่านั้นครับทางฝั่ง XD ครับอยู่ตรงไหนฮะคุณผู้ชมฮะโดดอยู่ตรงนี้เป็นทางแชมป์ซอยซ่าครับและเลี้ยงมาตรงนี้แถบขึ้น
ไปไหนแล้ววะ
โอ้โหดักด้วย
มาโอ้โหโดนไลออนดักอีกครับคุณผู้ชมฮะแล้วตีมานี้โซซัสโซเซมันยังไม่โดนดิโมเมชั่นครับเป็น3ผู้เล่นทางฝั่งของ Excluding ครับพยายามรีเซ็ตตรงนี้อยู่ฮะและลงไปข้างล่างเนี่ยหูเหมือนแรงครับว่าวฮะ
เรียบ ยังชุบอยู่นะขึ้นมาสาม
รอกินเหยื่อ
เรียบ ภาพไม่ตรงครับภาพ
ใช้
ท่าไหน
ไม่ตรงครับ
บลูทูธครับผมและ3แต้มวันนี้แน่นอนแล้วตกเป็นทางฝั่งของเชม
ก่อน
J
A
A K
K
JK รีโหดกว่า
โอ้โหเป็นทีมแรกเลยครับว่าวฮะที่3แต้มไม่พอแล้วบอกว่าขึ้นหลัก
โอ้โห 3 แต้มไปแล้ว
12 แล้วครับ หรือว่าขึ้นหลัก 10 เป็นทีมแรกครับคุณผู้ชมฮะในรายการ All Star Arena ครับเลข 2 หลักเป็นทีมแรกครับน้องว่าวโอ้โห
โอเคครับผม
ต้องบอกว่าระหว่างนี้พี่ติน่าจะพูดคำว่าอะไรรู้ไหมครับว่าว
ยังไงฮะ
หวานเจี๊ยบ
JK แข่ง4รอบแล้วเหรอ คนดู
หวานเจี๊ยบครับเมื่อกี้ฮะโอ้โห
นี่ถ้าเป็นรีซอร์รู้ไหมรีซอร์จะพูดอะไร
พูดอะไรครับ
โมโหแล้วนะ
โมโหแล้วนะ
<laughs>
แต่มาดูครับว่าอาถรรพ์ของ
มายังไง
JK จะเป็นเหมือนเดิมไหมเพราะ เขาแทบจะไม่ได้ clean sheet เลยว่าว 3-1 ตลอด3แต้มแน่นอนฮะแต่มาดูครับว่ารอบนี้แกจะ
อีนำ
สามารถลบอาถรรพ์ที่แบบว่าสามารถเก็บ clean sheet ระหว่าง
โอ้โหลง
XD และจันทร์อังคารได้หรือไม่คุณผู้ชมฮะมาดู
เอ้ยเทรดกันไป
ครับ
รับชมครับ
มาโอ้โหนั่นเดวิลครับผมกวาดลานไปได้ครับเป็น JC ครับผมที่เก็บไปสุพัฒน์ก็แลกกับเหมือนกันเดวิลได้ไหมเอาเล็งมาแบบนี้ยังไงครับตีมาเต้ง
สุพัฒน์ว่ะ โหไวมากเลยวะ รีหน่อยเฮ้ย
เดวิลมาเต้งแล้วแอนิเมชันไปครับจากทางด้านของ JK ฮะ
แม่งห่วง เนี่ยมี 2ตัว <laughs> ต้องไปรี
กันเนอร์ครับ
เออวิ่งกลับไปรีสิครับพี่
เดวิลก็ ยังไม่ได้ตีนะตรงนี้นะ
โอ้โหโอ้โห
นี่ครับผมใหม่ยังไงโอ้ยไม้ไม่จมนิดเดียวเท่านั้นเองครับเดวิลชุบอย่างนี้ยังไงครับชอโทโทเกิดไหมโอ้แล้วเรียบร้อยครับเจอไม้ลือครับไลออนคิงครับผมเก็บไปเลย
เรียบร้อย รอบนี้ไว
โอ้โห
double kill
และยังไงครับตรงนี้ครับมองวินแล้วตรงนี้ครับ
ที่ไม่มีใครรีเลยห่วงเล่น
มองวินลาเว่นครับต้องพยายาม reset เพื่อนตรงนี้ต้องบอกว่าพยายามจุ่มเสาเลยนะครับแต่ว่า
เรียบ
ตรงนี้มันก็โดนปิดง่ายครับแล้วโดนอะไรไม่รู้ว่าลูมิไลท์อะไรไม่รู้แล้วภาพอยู่ที่สุพัฒน์ครับคุณผู้ชมฮะและสุพัฒน์บูทมาแบบ
เสียดายว่ะ เก้า
เรียบ
นี้โอ้โหตีสวนต้องบอกว่าและมุมนี้อุ้ยไม่แตกครับ
อุ้ยโอ้โห
เป็นยังไงพี่
ว่าวฮะเฮ้ย
นิดเดียว
นิดเดียวครับแล้วตอนนี้เหมือนจะได้หรือเปล่าครับเหมือนจะทำลาย
ไม่มันมีโอกาสนะเว้ยเอ็กดีอ่ะ
รีช้าไปหน่อย
สถิติตัวเองได้หรือเปล่าครับ
แต่เดี๋ยวนะฮะวันนี้ผมดูสุพัฒน์นี่เอ๊ะหน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย
โอ้โห โอ้โหว้าว
สุบัติ
Immortal 14
เอ้ย โอ้วันนี้บอสสมมาเองก็ไม่พอบอสสมมาเก็บ
โอ้ 12 คิว
แล้ว
โอ้ยหลับ
14 โอ้โหบอสสมหัวแตก
โอ้ย โอ้โห และจีซัสครับผมจากความร้อนแรงของทางฝั่ง Immortal เอ้ยไม่ขอแพ้ครับทางฝั่งของทางสุพัฒน์ครับเมื่อกี้
เฮ้ยยังรีกลับมาอยู่นะถึง10 นะ ไม่ได้วะ
Immortal 14 kill คุณผู้ชมฮะโอ้โห
ไม่น่ารอด เรียบ
และเดวิลครับเมื่อกี้จะยกล่างเสร็จเซตตัวตีกลับมาแล้วกลับมาเลยคุณผู้ชมฮะตรงนี้
หลับ
ครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่ฮะยังไงฮะยัง on fire อยู่ครับสำหรับบอสสมครับตรงนี้อ้าวตีมายังไงฮะเวรี่ซอยซ่าได้ไหมเอาได้มาเหมือนกันครับผมเก็บมาแล้วก็โดนแลกกันไปลื้อ
สุบัติแม่งโหดจริงเหรอ
โอ้โห
ตรงนี้หน่อยอ้าวคริสต้องลื้อหน่อยฮะสุพัฒน์ก็ต้องลื้อเหมือนกันใครจะลื้อใครฮะแล้วใครจะกันเพื่อนลงครับจังหวะนี้ตัวเซแล้วถีบมาสุพัฒน์ยังไง
อ้าว โอ้โห
ท่าไหน
ฮะบอสสมถีบ
เอาง่ายๆนะครับเอาง่ายนะครับบอกตรงนี้ครับเขาชุบกัน
โอ้เขารีรัวๆเลย
เฮ้ย
หมดครับตรงนี้สุพัฒน์ต้องไล่ปิดอย่างเดียวครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ฮะเพราะว่าเพื่อนก็นอนอยู่ครับสังเกตไหมไอ้คูดิ้งก็ลงเรื่อยๆครับแล้วสุพัฒน์
JK ดึงศพครับเอ้ย JK เอ้า เหลือ 10 เฮ้ย
triple kill แล้วครับตอนนี้สุพัฒน์ ultra kill แล้วครับแล้วสุพัฒน์จะ mega kill ไหมผู้ชมฮะแล้วสุพัฒน์ตีลงมาแล้ว
JK โอ้โหเฮียสุพัฒน์เอาหมดเลยตรงนี้ โอ้โหสุพัฒน์เอาหมดเลย
mega kill ผู้ชมฮะแล้วสุพัฒน์
โอ้ยเฮีย
on fire แล้วตรงนี้ครับยังไงครับมาต่อเนื่องไหมสุพัฒน์ยังไงครับ
โอ้ย
สุพัฒน์ตีหมด
โอ้โห
สุพรรณ
เลย
แล้วคนเดียวที่สุพัฒน์ชุบครับคือใครครับว่าวคือพี่เวทครับโอ้โห
มันบ้าจังวะ
หัวเพื่อนหัวใครสุพัฒน์ตีหมดแต่เจอพี่เวทนอนสุพัฒน์บอกต้องชุบครับโอ้โห
โอ้โหแต่
เอาอย่างนี้ก็แฟนคลับก็ดูกันเองคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้หัวเพื่อนไม่รู้กี่หัวสุพัฒน์บอกครับไม่ชุบไม่สนใจแต่เวทนอนปุ๊บพี่เวทพี่
ครับ ไม่ได้นะ
ผมเองครับพี่โอ้โห
โอ้โหแต่สุพัฒน์เมื่อกี้เนี่ยถ้าใครรับชมอยู่นะ
เฮียตรงเมื่อกี้พัดทั้งหมดเลย
กลางเสานี่เอาหมดนะเนี่ยคือ
ครับ
ตรงเมื่อกี้เอาหมดเลยตีอีก
ไม่สนใครอะหัวเพื่อนหรือหัวใครอะฮะตอนนี้ คือ
เอา
โอ้โ
ช่วงจุ่ม
อีก
ห
เสานี่คือรื้อหมดเลยเนี่ยฮะ
สุภัสเอาอีกสุพัฒน์เอาอีก
ครับบอสสม
โอ้ยังล้มเฉย
โอ้ย
บอสสมพัฒน์และมอนสเตอร์คิวและเจโนไซครับอิมมอร์ทัลไปสุพัฒน์เอาอีกแล้วเหรอน้องตรงนี้โอ้โหแบ่งให้เพื่อนเล่นบ้างสุพัฒน์โอ้
โดนโอ้ย ตีอีกสุพัฒน์ตีอีก เออปั๊มคะแนนปั๊มคะแนนอีกปั๊มคะแนนอีก
และโซซัสโซเซมาครับตรงนี้หามุมบูทหามุมลงครับสุพัฒน์บอก
เอาอีก เขาก็ไม่เอาศพออกนะน่าจะปั๊มคิวปะถ้าแบบเนี้ย
จะขออิมมอร์ทัลอีกครั้งได้ไหม พี่ครับตรงนี้พี่เรียวเนลยังไงครับขอให้ผมสุพัฒน์ ให้ผมอิมมอร์ทัลอีกครั้งได้ไหมจะอิมไหม
เอา
ยังแถบลงมานี้ตีลงมายังไม่แตกโอ้โหแล้วใครดับฝันสุ
โอ้โห
ดับฝัน
พัฒน์ครับแล้วกลายเป็นทาง
เดวิล
เดวิลครับเพื่อนตัวเองดับฝันสุพัฒน์และคนสุดท้ายครับวันนี้ก็น่าจะเป็น
ลาก่อนนีออน
clean sheet ของทางฝั่ง
ยู16
JK ครับก็ยินดีด้วยครับผมแล้วก็
เรียบร้อย
ชัยชนะในราวที่ 4 แมตช์ที่ 2ตกลงเป็นฝั่งของเจ
เชี่ยสุพัฒน์โหดไป
J A
A K
K Go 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 go
โอ้โหและดูครับไม่ให้เขาได้ไงครับไลออนคิงอย่างสุพัฒน์นะคุณผู้ชมฮะโอ้โหต้องบอกว่าที่เวทไม่ได้ติด
โอ้โห
MVP นี่ไม่แฮนอนนานครับว่าวฮะโอ้โห
19 19 โอ้โหไลออน
ต้องบอกว่าเพื่อน
นอนครับ
คิงวะ
ก็บอกแล้วไลออนก็บอกสุพัฒน์ก็บอกปล่อยผมเลยพี่ผมลั่นเอง21ตาย3ครับผมสำหรับ AP ครับแล้วก็เจซัสครับผม XD 15ตาย5ครับผม
เรียบร้อย GG ครับ
โอ้